สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิกวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆเกาะกระแสมิลลี่นะคะ โดยการทำคอมบูชา F2 ข้าวเหนียวมะม่วงนะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าป้าหมูจะทำคอมบูชา F2 ข้าวเหนียวมะม่วงออกมาได้หน้าตาน่าอร่อยขนาดไหนนะ ขั้นตอนการทำคอมบูชา F2 ข้าวเหนียวมะม่วงของป้าหมูนะ จะมีความน่ากินนะคะแล้วก็มีความสู้ซ่ารสชาติจะอร่อยหอมหวานขนาดไหนเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะ นี่นะคะข้าวเหนียวมะม่วงของป้าหมูนะคะเห็นไหมคะ ช่วงนี้นะคะอากาศร้อนนะ มะม่วงก็ออกมากนะคะ คอมบูชา F2 ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เพื่อนสมาชิกชาวคอมบูชาจะได้ทำกันนะ เดี๋ยววันนี้มาดูสูตรและวิธีทำกันเลยนะคะ วันนี้ป้าหมูใช้มะม่วงน้ำดอกไม้1ลูกนะ น้ำตาลทรายแดง50กรัมนะคะ น้ำสะอาดพร้อมดื่ม 1.5 ลิตรนะ เดี๋ยวเราจะต้องนำมะม่วงไปต้มก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งน้ำจาก 1.5 ลิตรนะคะมาต้ม 500 ml นะ เปิดเตาได้เลยค่ะ วันนี้ป้าหมูใช้มะม่วงน้ำดอกไม้สุก1ลูกนะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะให้กลิ่นหอมหวานนะแล้วก็ไม่มีใยด้วยนะคะ เราใช้1ลูกใส่ลงหม้อไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะต้มจนเดือดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำมะม่วงที่เราต้มเดือดแล้วนะ เติมน้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ ยีได้ยีนะคะสับได้สับนะ เราต้องการให้ รสชาติของมะม่วงออกมาให้ได้มากที่สุดนะ เพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปกรองอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้น ยีแล้วก็ สับให้ละเอียดได้เลยนะ พอน้ำตาลละลายหมดนะคะเพื่อนๆก็ปิดเตาได้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆใช้น้ำประปาต้มนะเพื่อนๆจะต้องต้มทั้งหมด 1.5 ลิตรเลยนะป้าหมูใช้น้ำดื่มนะคะเพราะฉะนั้นแบ่งออกมา 500 ml ต้มนะคะในขั้นตอนนี้เราจะเติมน้ำที่เหลือลงไปทั้งหมดนะ ป้าหมูก็เติมน้ำที่เหลือลงไปแล้วนะ หลังจากที่ป้าหมูเทน้ำที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปนะ เราก็จะได้น้ำต้มมะม่วงเป็นอุณหภูมิปกตินะคะ ขั้นตอนต่อไปจะต้องเอาไปกรองก่อนนะ เราจะกรองผ่านกระชอนแบบนี้นะคะ มะม่วงที่เราต้มนะคะ เราจะไม่ใช้นะ เพราะว่าเราได้น้ำที่เข้มข้นแล้วนะคะ อันนี้คือสามารถทิ้งได้เลยนะคะ เราจะกรองใส่ขวดนะคะ เพื่อทำ F2 ต่อไปนะ มี FC หลายท่านนะคะ ถามป้าหมูเข้ามานะว่า ถ้าไม่มีขวดแก้วสามารถที่จะทำ F2 ใส่ขวดอะไรได้บ้างนะ วันนี้นะป้าหมูใช้ขวดน้ำอัดลมนะคะ มาทำการหมักคอมบูชา F2 ให้เพื่อนๆได้รับชมนะ ขวดน้ำอัดลมนะคะเขาออกแบบมาเพื่อทนต่อแรงอัดนะคะ เพื่อนๆสามารถนำมาใช้ในการทำคอมบูชา F2 ได้เลยนะ ห้ามใช้ขวดน้ำดื่มเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าขวดน้ำดื่มนะคะ เป็นขวดพลาสติกปกตินะ ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรองรับแรงอัดนะคะ วันนี้เราจะทำให้เพื่อนๆดู2แบบนะ ระหว่างขวดแก้วและขวดน้ำอัดลมนะ วันนี้เราต้มคอมบูชา F2 ที่ 1.5 ลิตรนะคะ จะแบ่งหมัก2ขวดนะ วันนี้เราจะเติม F1 นะคะ ขวดละ2เป๊กเหมือนเดิมนะ ใช้แก้วเป๊กแบบนี้เลยนะคะ สะดวกนะคะ ไม่ต้องชั่งตวงนะ เราจะเติมที่2เป๊กนะคะ นี่นะคะ2เป๊กเติมลงไปเลย นี่นะคะ1เป๊ก2เป๊ก นี่นะคะข้าวเหนียวมะม่วง ป้าหมูจะให้เติมข้าวเหนียวนะคะ ในขั้นตอนนี้เลยนะ เราจะต้องใช้มือนะคะ มือเพื่อนๆจะต้องล้างทำความสะอาดนะคะ ไม่ต้องใช้ถุงมือนะ ปากขวดมันแคบนะคะ เพื่อนๆจะต้องใช้มือนะคะ ในการนำข้าวเหนียวลงไปหมักนะ อย่าใส่เยอะจนเกินไปนะคะ ประมาณสัก1ช้อนเต็มๆนะคะ1ช้อนพูนๆนะ เพื่อนๆใช้ขวดแม่โขงก็ได้นะคะ แต่อย่าใช้ขวดที่เป็นขวดแบนนะ เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการทำให้ขวดระเบิดได้นะคะ เพราะว่าข้าวเหนียวเขาจะมีแรงอัดมากนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เพื่อนๆปิดฝาให้สนิทนะ นี่นะคะ ปิดฝาให้สนิทแบบนี้เลย นี่นะคะ ปิดฝาให้สนิทแบบนี้เลย วันนี้ป้าหมูทำให้ดู2แบบเลยนะคะ ระหว่างขวดน้ำอัดลมและขวดแก้วนะ เราจะหมักไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้นะคะ ประมาณ 3-4 วันนะ เดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตนะคะว่าหลังจากที่เราหมักไปแล้ว 3-4 วัน จะมีปฏิกิริยาที่ฟู่ฟ้าและมีรสชาติที่อร่อยหอมหวานขนาดไหนนะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอชมได้เลยค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตคอมบูชา F2 ข้าวเหนียวมะม่วงกันนะคะ ป้าหมูก็หมักผ่านมาได้3คืนแล้วนะคะ3คืนนี้ก็มีปฏิกิริยาแล้วนะคะ เพื่อนๆดูนะ นี่นะคะ มีปฏิกิริยาที่ฟู่ฟ้าแล้วนะคะ นี่นะคะป้าหมูทำไว้นะคะ เห็นไหมป้าหมูทำไว้2แบบนะ นี่นะคะ เห็นไหม มีกรดมีแก๊สนะคะ ตอนนี้ป้าหมูทำให้เพื่อนๆดู2แบบเลยนะ ระหว่างขวดแก้วกับขวดน้ำอัดลมนะคะ เดี๋ยวป้าหมูจะลองเปิดนะคะว่าระหว่างขวดแก้วกับขวดพลาสติกที่เป็นขวดน้ำอัดลมนะ อันไหนที่จะฟู่ฟ้ากว่ากันนะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ซูซาฟูฟ้าเดือดมากเลยนะ อันนี้ขวดแก้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดนะ ไม่ต่างกันนะคะ เห็นไหม มีความเดือดฟู่ฟ้าทั้งสองแบบเลยนะคะ ก็ไม่ต่างกันเลยนะ เพื่อนๆก็เลือกได้ตามสะดวกนะคะ ว่าจะใช้เป็นขวดแก้วหรือว่าขวดน้ำอัดลมนะ เห็นไหมคะป้าหมูทำให้ดูทั้งสองแบบเลยนะป้าหมูทำให้ดูทั้งสองแบบเลยนะคะ ไม่มีความแตกต่างกันเลยนะ ถ้าหัวเชื้อของเพื่อนๆแข็งแรงนะคะ เพื่อนๆหมักใส่ขวดไหนนะ ก็จะมีความฟู่ฟ้านะคะป้าหมูจะลองชิมนะว่าคอมบูชา F2 ข้าวเหนียวมะม่วงของเรามีความอร่อยสู้ซ่าหอมหวานขนาดไหนนะ เราจะต้องกรองด้วยนะคะจะได้เห็นไหมคะนี่เดือด มากๆเลยนะ นี่นะคะเพื่อนๆน่าดื่มไหมคะเดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ เพื่อนๆคะ คอมบูชา F2 ข้าวเหนียวมะม่วงไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะเอาไปสู้กับข้าวเหนียวมะม่วงที่มิลลิกินบนเวทีคอนเสิร์ตโลกได้เลยนะคะเพื่อนๆสำหรับคอมบูชา F2 ข้าวเหนียวมะม่วงนะ ป้าหมูการันตีเลยนะใครไม่ทำถือว่าพลาดนะคะ อร่อยคือบอกอร่อยนะคะเพื่อนๆป้าหมูทำแล้วชิมแล้วนะคะ ถึงมั่นใจบอกเพื่อนๆได้นะว่า ทำแบบไหนอร่อยจริงนะคะทำตามได้อร่อยจริงนะ นี่นะคะยังมีความเดือดฟู่ฟ้า อันนี้ผ่านมาแค่3วัน3วันเท่านั้นเองนะคะช่วงนี้อาจจะอากาศร้อนอบอ้าวด้วยนะเชื้อก็ทำงานได้ดีนะคะ ทุกสูตรนะป้าหมูให้ใส่ F1 หรือน้ำตั้งต้นนะคะ2เป๊ก คนไหนที่ทำแล้วไม่ฟู่ฟ้านะคะก็ต้องไปดูด้วยว่าน้ำตั้งต้นหรือ F1 ของเพื่อนๆได้มาจากไหนนะ ถ้าเป็นหัวเชื้อของป้าหมูนะคะป้าหมูการันตีได้เลยนะว่าเพื่อนๆหมักไปแล้วจะได้ความแข็งแรงฟู่ฟ้าทุกขวดนะคะไม่ว่าจะเป็น F1 หรือ F2 นะ ใครสนใจหัวเชื้อนะคะสามารถทักแชททักไลน์หาป้าหมูได้เลยนะป้าหมูจะแปะลิงก์ไลน์และ Facebook ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ หัวเชื้อของป้าหมูนะคะทำแบบออร์แกนิกนะ สามารถที่จะสั่งได้ตลอดเวลาเลยนะคะ หัวเชื้อของป้าหมูนะคะ เอาไปหมักต่อเป็นชาอะไรหรือสมุนไพรอะไรก็สามารถทำได้นะคะป้าหมูจับมือสอนจนเป็นเลยนะคะ ราคาหลักร้อยความรู้หลักล้านนะคะสโลแกนของป้าหมูนะ เพื่อนๆดูคลิปวิดีโอที่ป้าหมูทำแล้วรู้สึกชอบก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ป้าหมูสวัสดีทักทาย FC ทุกท่านด้วยนะคะทั้งที่อยู่ต่างแดนและภายในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะป้าหมูเป็นห่วงนะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ